ครับผม ก็ ขอมาแนะนำเรื่องของ บทเรียน Bootstrap นะครับ จากเว็บไซต์นะครับจะชื่อเนี่ยครับ getbootstrap.com นะครับผม น่าจะ เป็นม่วงๆแบบนี้ครับหน้าจอของ เว็บไซต์เขานะครับผม เรื่องของผมจะ intro อะไรบ้างนะครับผมจะพูดถึงเรื่องของ responsive เนี่ยคืออะไรก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยมาดูกันว่าไอ้ Bootstrap เนี่ยจริงๆแล้วคืออะไรมันไปช่วย responsive ยังไงนะครับ แล้วก็ มีคำถามว่า Bootstrap เนี่ย มันสามารถที่จะ ทำเว็บที่มัน responsive ได้หมดทุกอย่างแล้วหรือเปล่านะครับแล้วก็ มาสุดท้ายครับวิธีสอนนะหรือวิธีเรียนของคุณกับคอร์สของผมตรงนี้นะครับเราจะเรียนแบบมืออาชีพกันยังไงนะครับ responsive ก่อนนะครับ responsive คืออะไรนะฮะ responsive เนี่ยก็คือ การทำเว็บใช่ไหมครับให้มันสามารถที่จะรองรับกับอุปกรณ์หลายๆอย่างนะครับเพราะว่าตอนนี้มีอุปกรณ์มากกว่าเดสก์ท็อปแล้วนะครับเข้ามาอยู่ใน โลกของเราเนี่ยตอนนี้มีทั้งแท็บเล็ตนะครับมีทั้ง mobile ซึ่งตอนนี้ยอดคนใช้ mobile นะครับกำลังจะสูงขึ้นมากกว่าเดสก์ท็อปแล้วนะครับ สูงขึ้นมากกว่าไปแล้วนะครับไม่ใช่กำลังนะครับตอนนี้สูงขึ้นไปแล้วเพราะฉะนั้นเว็บของเราเนี่ย เวลาอยู่ในทั้ง อุปกรณ์ทั้งหมดนะครับมันก็ควรจะตอบสนองกับผู้ใช้นะครับเช่นนะครับลองดูครับอันนี้ ผมลองไป test กับ Firefox ดูนะครับสักครู่นะครับ Firefox กลับมาก่อน นะครับผมนะครับ every device one framework every device ประมาณนี้ครับ สามารถที่จะนะครับรองรับอุปกรณ์ได้ทั้งหมดเลยนะครับถ้าเราลองไปย่อเว็บไซต์ของ Bootstrap เขาดูนะครับ ลองดูเมนูเป็นแบบนี้ปุ๊บ ลองย่อดูปุ๊บ ปุ๊บนะครับปุ๊บ เนี่ยพอเป็น size mobile ปุ๊บก็จะซ่อนเมนูไว้ให้ทำนี้ปั๊บ นะครับปั๊บปั๊บปั๊บ พอในมือถือปุ๊บเขาจะตัดคอลัมน์ลงมานะครับ โอเค นี่ครับคือ responsive นะครับผมก็มีหลายๆเว็บแล้วนะครับที่เขาใช้ responsive กันนะครับเดี๋ยวผมจะให้ ไปดูแล้วกัน เช่น OLX แล้วกัน ลองดูเว็บไซต์ของ OLX นะครับ โอเค อันนี้ผมใช้ tool ของ Firefox นะครับ ในการไปสำรวจ responsive ของเขา ดูครับ อันนี้ mobile แนวตั้งนะครับ เขาจะเป็นอย่างนี้ ครับ เมนูก็จะเป็นอย่างนี้ปั๊บ นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าบอกว่าอยากซื้อ ลองไปดูหน้าอยากซื้อเขาดูนะครับ ซื้อ ปึ๊บเห็นไหมครับ เขาก็แสดงเป็นอย่างนี้ แต่พอเป็น mobile ปุ๊บเขาก็จะปรับให้มันเป็นแบบนี้ เป็น list แบบนี้ เห็นไหมครับ นี่ครับ responsive ดูน่าใช้ใช่ไหมครับสำหรับ mobile มันดีกว่าการที่เรานะครับ เอาหน้าจอเดสก์ท็อปนะครับ เอาดีไซน์เดสก์ท็อปไปให้เขาใช้ในบนมือถือนั่นเอง มันจะมีการปรับแต่งอะไรเนี้ยในมือถือให้มันสวยงาม ผมจะเรียกว่าการแปลงร่างอะไรประมาณนี้โอเค อ่ะ สั้นๆแล้วกัน responsive คือการแปลงร่างนั่นเองนะครับ แปลงร่างเว็บให้มันสวยงามกับผู้ใช้ใน mobile แล้วก็ Bootstrap ล่ะBootstrap มันคืออะไรกันแน่นะครับ Bootstrap นะครับเขาบอกว่ามันคือ framework นะครับ เป็นเห็นไหมครับ HTML CSS and JS ด้วยนะครับ เป็น framework for developing responsive นะฮะ เพราะฉะนั้นมันคือเครื่องมือหนึ่ง เราไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องมือนี้ก็ได้ เราจะทำ responsive ขึ้นมาเองก็ได้นะครับ ไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรพวกนี้ก็ได้ ความจริงแล้วมีเครื่องมือแบบนี้ครับ เยอะแยะมากมายนะครับ เราลองไปดู responsive framework นี่นะครับ เห็นไหม responsive framework กับเจอ foundation ก่อนด้วยซ้ำนะครับ ลองดู นะครับ learn ปึ๊บ นี่ก็เป็นเครื่องมือ responsive ของเขาเหมือนกันนะครับ เป็น framework เหมือนกัน อีกค่ายหนึ่งนะครับ แต่ด้วยการที่ผมว่า Bootstrap เนี่ยมีคนใช้ค่อนข้างเยอะนะครับ เยอะมากๆนะครับ WordPress เขาก็ใช้ Bootstrap ไป แล้วก็ผมว่าที่คนนิยมใช้ด้วยอาจจะเป็นเพราะว่าตัวเว็บไซต์นะครับเขามี document เนี่ยให้เรา ศึกษาง่ายง่ายกว่านะครับ รู้สึกของ Foundation Serve นี่ก็เริ่มง่ายขึ้นนะครับ แต่ก็ยังดูยากๆนิดนึงอาจจะแบบเหมาะกับ คนต่างชาตินะครับ เนี่ยครับ Bootstrap เขาก็จะบอก เขาจะมี document บอกเราไว้ แยกมาเป็นการใช้ CSS การใช้ Component การใช้ JavaScript นะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็เลยเลือก Bootstrap นะครับ เพราะมันนิยมใช้กันนั่นเอง ทีนี้ เจ้า Bootstrap เนี่ยมันก็จะมาช่วยในเรื่องของ การตัดคอลัมน์ นะครับเขาก็จะมีอุปกรณ์มีให้เราใช้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เรื่องของ Grid System นะครับ อันนี้เรื่องของการตัดคอลัมน์ นะครับ การใช้คอลัมน์ใช้ยังไงใช่ไหมครับ การใช้ตารางนะครับ การใช้ฟอร์ม เนี่ยมีสำเร็จรูปมาให้แล้ว ผมก็จะมาสอนคุณพวกนี้แหละ ครับ โอเค ประมาณนี้คร่าวๆ Bootstrap ก็คือเครื่องมือที่มาช่วย responsive นะครับทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นนะครับ คุณใช้ framework เขาปุ๊บ คุณก็ไปเรียนรู้คำสั่งนะครับ ว่าเขาใช้ยังไง แล้วคุณก็จับมัน ยัดเข้าไปในคลาส คุณก็จะได้ responsive ออกมาแล้วนะครับได้ในเวลาสั้นๆ นั่นเองนะครับ อีกเรื่องหนึ่งคือ Bootstrap เนี่ยBootstrap ไม่ได้แค่ Bootstrap อย่างเดียวนะครับ ตัว framework ไม่ว่าจะเป็นของไอตัว Foundation เมื่อกี้ที่ผมบอกนะครับ มันไม่ใช่ทุกอย่างของ responsive นะครับ มันเป็นแค่ เครื่องมือช่วยให้เร็วขึ้นประมาณหนึ่งเท่านั้น แต่ว่าถ้าเราไป responsive ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จะรู้ว่ามันมีเทคนิคอะไรเยอะแยะมากกว่านี้นะครับ Bootstrap หรือ framework ตัวอื่นก็ตามนะครับ ไม่สามารถที่จะรองรับคุณนะครับ อันเนี้ย ผมจึงเดี๋ยวผมจึงจะมีอีกคอร์สหนึ่งนะครับ ที่จะเป็น Advanced Responsive ขึ้นมานะครับ นอกเหนือจากคอร์ส Bootstrap นี้นะครับผม แล้วก็ สุดท้ายนะครับ Learn Like Pro นะครับ ผมนะครับไม่ว่าจะเป็นคอร์สไหนๆของผมก็แล้วแต่ที่ผมจะสอนนะครับ ทุกๆคน ผมจะสอนเสมอนะครับว่า ให้คุณเนี่ย อ้างอิงนะครับ จากตัวเว็บไซต์ของเขาอย่างเป็นทางการของเขา ไม่ว่าคุณจะเรียนพวก HTML หรือ CSS ก็ตามนะครับ ผมจะสอนเสมอว่าผมจะไกด์ให้คุณ นะครับ ให้คุณรู้แนวทางและวันหนึ่งที่คุณรู้แนวทางแล้วเนี่ย คุณควรเข้ามาเช็ค รายละเอียดต่างๆนะครับ โดยอ้างอิงจากเว็บไซต์ของเขาเป็นหลักนะครับ อันนี้คือหนึ่งแล้วนะครับ คือให้คุณเข้ามาศึกษาจากเว็บไซต์ของเขาเป็นหลัก โดยผมเป็นไกด์ให้ 2 คือเวลาผมสอนนะครับ มันจะมีพวกอย่างกลุ่มของ Component หรือ JavaScript ก็ตามนะครับ เขาจะมีให้เราเล่นเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยครับ ขวามือเนี้ย มีให้เราเล่นเยอะไปหมดเลย แล้วในขวามือยังมีย่อยๆอีกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ อย่างเพจเห็นไหมครับเขาจะมีย่อยออกมา อย่างพวก Drop down เห็นไหมเขาจะมีย่อยของ button นะครับ มีย่อยไปอีก drop down ก็มีย่อยไปอีก อย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมจะไม่สอนคุณไล่ไปทุกอันใช้ทุกอันนะครับ แต่ผมจะสอนให้คุณจับคอนเซปต์หลักๆนะครับ จับคอนเซปต์วิธีใช้หลักๆว่า หลักๆแล้วเนี่ย อย่างสมมุติ ตัว navigator bar อย่างเงี้ยครับผม หลักๆเนี่ยเขาใช้ยังไง ก็คือมี HTML ใส่ยังไงนะครับผมCSS ใส่ยังไง JavaScript ใส่ยังไง เมื่อคุณจับหลักได้แล้วเนี่ย คุณจะใช้ได้ทุกอันเลยนะครับ เห็นไหมครับ เท่ากับว่าคุณไม่ต้องไปจำทุกอัน เพียงแต่คุณจำหลักการและคอนเซปต์เอาไว้ เมื่อคุณต้องการอะไร คุณค่อยเข้ามาดูว่ามันมีอะไรปุ๊บ เขาบอกไว้ใน document แล้วใช่ไหมครับ คุณก็มาใช้ตาม document ของเขาเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นคุณจะไม่เปลืองวิธีนี้ครับ คุณจะไม่เปลืองหน่วยความจำของคุณเลย เพราะว่าสมองของคุณนะครับ มันมี limit ความจำที่จำกัดเหมือนกัน ถูกไหมครับ มันจะไม่เปลืองความจำของคุณที่ต้องไปจำไล่จำทุกอัน เพียงแต่คุณจำหลักๆเอาไว้ แล้วผมก็จะสอน หลักการนะครับ แต่ละอันที่มันสำคัญเท่านั้นนะครับ ผมไม่ไล่ไปสอนแบบว่าอะไรที่มัน ไม่ได้ใช้จริงๆนะครับ อันเนี้ย คือวิธีการเรียนในแบบ professional นะครับ ก็ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ลองเข้าไปทดลองเรียนกันได้ที่หน้าเว็บไซต์นะครับ ขอบคุณครับ